สร้างคุณงามความดี เราเกิดมาชาตินี้ไม่เสียทีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งเป็นธรรมชาติที่เลิศเลอ โลกนี้กว้างแสนกว้างไม่มีใครประสบพบเห็น และ ยึดมากราบไหว้บูชาได้แต่เรานี้เมืองเราก็ไม่ได้เป็นเมืองใหญ่เมืองโต ทำไมจึง ได้เล็ดลอดเกิดขึ้นมาพบ พระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่เลิศเลอและรับรองยืนยันในการ ขน หรือขนสัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์ไปโดยลำดับด้วยการสร้างความดีทั้งหลาย นี่แหละความดีทั้งหลายเหล่านี้ กับพระพุทธเจ้าและกับเราทั้งหลายซึ่งสร้างเกี่ยวโยงกันอยู่นี้ <coughs> จึงไม่มีการห่างไกลที่ไหนจึงขอให้ท่านทั้งหลายระลึกถึงพระพุทธเจ้า <coughs> พระธรรมพระสงฆ์อยู่ที่ใจทุกเวล่ำเวลาได้ยิ่งเป็นการดี เราอย่าไประลึกว่า <coughs> วันนั้นว่างวันนี้ไม่ว่าง <coughs> เดือนนั้นบ้างเดือนนี้ว่าง งานยุ่งยากไม่มีเวล่ำเวลาอ่านเรื่องงานนั้นมันยุ่งยากทุกตัวสัตว์นั่นแหละ สัตว์ตื่นขึ้นมาออกหากินเพ่นพ่านทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วประเทศเขตแดนเขาไม่มีความว่างเลย มนุษย์เรากับสัตว์ก็มีปากมีท้องเหมือนกันต้องวิ่งเพ่นพ่านหาอยู่หากิน เป็นแต่ว่ามนุษย์เรามีศักดิ์สูงกว่าเขามีวาสนาได้มาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนารู้จักบุญรู้จักบาป รู้จักบำเพ็ญคุณงามความดีและละเว้นความชั่วทั้งหลายต่างกันที่ตรงนี้ เราจึงขอให้เป็นผู้ เชื่อถือพระพุทธเจ้า <coughs> ซึ่งเป็นสมบัติอันล้นค่าเทิดทูนในหัวใจของเราตลอดไป อย่าฝ่าฝืนคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นคำสอนที่ลื้อขนสัตว์ให้หลุดพ้นจากทุกภัยต่างๆโดยประการทั้งปวงเท่านั้น ไม่ได้มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใดและสอนโอวาทฉุดลากสัตว์โลกทั้งหลาย <coughs> ให้ตก ไปกระทำลำบากรับความทุกข์ความทรมานในชาติต่างๆจนกระทั่งถึงตกนรกอเวจีเพราะพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นๆเป็นผู้สอนให้ มาได้รับความทุกข์ความทรมานเพราะท่านสอนเพื่อฉุดลากลงอย่างนี้ไม่เคยมี มีแต่สอนฉุดลากขึ้นเท่านั้นเองให้เรายึดข้อนี้เอาไว้เชื่อพระศาสดาเชื่อพระพุทธเจ้าจะเป็นคำที่แน่นอนยืนยันตายใจได้ จะไม่มีอะไรหลอกลวงเราให้เสียท่าเสียทีเหมือนกิเลสคือความโลภความโกรธราคะตัณหา สิ่งเหล่านี้เป็น กิเลสมีร้อยสันพันคมที่จะต้มตุ๋นหลอกลวงสัตว์โลกให้ล่มจมไปกับมันมีจำนวนมากมายตลอดมา แล้วมันก็มีเพลงอันเดียวคือต้มตุ๋นหลอกลวงสัตว์โลกตลอดไปเช่นเดียวกัน ธรรมมีความจริงตนเต็มสัดเต็มส่วนผิดบอกว่าผิดถูกบอกว่าถูก บาปบอกว่าบาปบุญบอกว่าบุญนรกสวรรค์มีบอกว่านรกสวรรค์มี นี่ไม่คลาดเคลื่อนเพราะพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก่อนจะได้ทำเหล่านี้มาสอนโลก ทรงรู้ทรงเห็นสิ่งเหล่านี้ประจักษ์พระทัยเรียบร้อยแล้วในนามว่าโลกวิทู รู้แจ้งเห็นจริงโลกตลอดทั่วถึง จึงได้นำธรรมเหล่านี้มาสอนโลก ดังพระพุทธเจ้าของเราตั้งแต่วันตรัสรู้มา ก็ทรงรู้เห็นบุญบาปนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานตั้งแต่ขณะตรัสรู้เรื่อยมาจนกระทั่งถึงวันนิพพาน เป็นเวลานานสักเท่าไหร่ถ้าสัตว์โลกมีนิสัย อันดีงามไม่ข้าม หัวพระพุทธเจ้าไปเสียเชื่อตามคำสั่งสอนของพระองค์แล้วการสร้างความดีเราก็มีแก่ใจจะสร้างและขน ขวนขวายบุญกุศลเข้าสู่ใจเรามีทางที่จะหลุดพ้นจากทุกข์ไปเสวยทิพยสมบัติอยู่ใน สวรรค์ชั้นนั้นๆพรหมโลกชั้นนั้นๆเช่นเดียวกับบรรดาท่านผู้สร้างความดีทั้งหลายเสมอกัน ไม่มีใครแตกต่างกันนี่คำสอนของพระพุทธเจ้าสอนลงด้วยความสัตย์ความจริง จึงขอให้พี่น้องทั้งหลายยึดหลักนี้ไว้เป็นสรณะของใจ การให้ทานอย่าตระหนี่ถี่เหนียวมีมากมีน้อยสงเคราะห์กันไปตามเกิดตามมีที่มนุษย์เราอาศัยกัน โลกนี้เป็นโลกอาศัยกันไม่มีใครอยู่โดดเดี่ยวเป็นอัตหิอัตโนนาโถ ไม่ต้องพึ่งผู้ใดได้อย่างนี้ไม่มี ต้องพึ่งกันเป็นลำดับสัตว์พึ่งสัตว์คนพึ่งคน ลูกพึ่งพ่อพึ่งแม่พ่อแม่พึ่งลูกพึ่งหลาน ญาติมิตรเพื่อนฝูงพึ่งซึ่งกันและกันคนในบ้านในเรือนบ้านใดเรือนใดต้องอาศัยกันพึ่งกัน จนกระทั่งเป็นประเทศชาติบ้านเมืองขึ้นมา ความพึ่งกันนี่เป็นตาข่ายแยกจากกันไม่ได้นี่คือมนุษย์อยู่ร่วมกัน มีความเสียสละมีความเมตตาสงสารซึ่งกันและกันแล้วไปที่ไหนมีความสนิทสนมกลมกลืนกันไปได้หมด นี่ คุณค่าแห่งความเสียสละไม่เพียงว่าเราให้ทานไปแล้วจะเป็นบุญเป็นกุศล ผู้รับทานจากการสงเคราะห์ของเราเขาก็มีความยิ้มแย้มแจ่มใส ทั่วหน้ากันแม้แต่สัตว์เขาก็ยินดีจากการสงเคราะห์ของเราเช่นเราโยนอาหารให้สุนัขกินสุนัขยังมองหน้าเราแล้ว ก็ ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วจึงกินอาหารที่เราหยิบยื่นให้เขา แล้วยิ่งหยิบยื่นให้มนุษย์ให้เด็กผู้ใหญ่และยิ่งให้คนทุกข์คนจนด้วยแล้วเขายิ่งเห็นคุณค่าของเรา ว่ามี มากขนาดไหนประทับอยู่ที่ใจไม่มีวันลืมจนกระทั่งตายจากกันไป เพราะความเห็นบุญเห็นคุณของกันและกันนี่คืออำนาจแห่งการเสียสละ อำนาจแห่งการสงเคราะห์อำนาจแห่งการเห็นอกเห็นใจกันมีคุณค่าต่อกันได้อย่างนี้สมกับว่ามนุษย์เราอยู่ร่วมกันต้องอาศัยซึ่งกันและกัน ไม่ใช่อยู่คนเดียวโดยไม่ต้องพึ่งใครอย่างนี้ไม่มีในโลกมนุษย์เรา โลกไหนมนุษย์ไหนเมืองใดก็ตามต้องอาศัยพึ่งกันและกันตลอดไป แม้กระทั่งเศรษฐีมีเงินเป็นจำนวนสักกี่ล้านก็ตามก็ไม่พ้นที่จะอาศัยคนทุกข์คนจน มาอุดหนุนหน้าที่การงานเพื่อหารายได้เข้ามาสู่กระเป๋าของตนจนได้นั่นแหละ ตกลงก็เรียกว่าเศรษฐีกับคนจนก็อยู่ด้วยกันได้ถือกันเป็นประหนึ่งว่าเป็นพ่อกับลูกไปได้ เพราะต่างคนต่างเห็นบุญเห็นคุณผู้ใหญ่เป็นซึ่งเป็นนายก็เห็นความดีของ <coughs> คนงานทั้งหลายซึ่งมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อนายนายก็มีความเห็นอกเห็นใจ แล้วสงเคราะห์สงหาลูกน้องของตนบริษัทบริวารของตน ส่วนลูกน้องก็เป็นคนคนหนึ่งแม้จะจนแต่จิตใจไม่ได้จนดีทราบว่าดีชั่วทราบว่าชั่ว ก็ต้องเห็นบุญเห็นคุณซึ่งกันและกันตลอดไปนี่แหละอำนาจแห่งการให้ทาน จึงขอให้มีความเสียสละอย่าเป็นคนตนีทีเหนียวซึ่งเป็นการปิดปิดกั้นทางเดินของตน คนที่มีความถี่เหนียวนี้ไปที่ไหนมักจะคับแคบตีบตันในการไปการมาการคบค้าสมาคมกับเพื่อนกับฝูงไม่มีใครอยากคบ เพราะเห็นแก่ตัว นอกจากตนีแล้วยังเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่เอาหาอุบายรีดไถด้วยกลมายาต่างๆไปที่ไหนเหมือนกับเปรตกับผีคอยกินตับกินปอดคนอื่น ใครมีตับมีปอดใครก็รักสงวนจะคบค้าสมาคมได้ยังไงฝืนคบค้าสมาคมตับปอดต้องหมดไม่มีเหลืออยู่ภายในตัวเลย นี่แหละโทษแห่งความตนีทีเหนียวนี่เวลาไปเกิดในชาติหน้าก็อีกเหมือนกันในชาตินี้ก็ตีบตันอั้นตู้ไปที่ไหนไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมแม้ที่สุดตายแล้วไปเผาศพคนที่ไปเผาศพคนที่มีความตนีทีเหนียวเห็นแก่ตัวนั้นไป ไม่กี่คนล้อมแหลมล้อมแหลมเท่านั้นนะนี่ไม่ได้เหมือนกับคนที่มีจิตใจกว้างขวาง เป็นนักเฉลี่ยเผื่อแผ่เวลาล้มเวลาตายนี้คนไปเผาศพนี่แน่นไปหมดนี่แสดงถึงอัธยาศัยของผู้ที่ตายไปแล้วนั่นเป็นผู้มีความดีกว้างขวางฝากไว้ในโลกจึงให้ระลึกถึงกันและกันนี่ ความดีความเสียสละ เป็นคุณค่าอย่างนี้ความตนีทีเหนียวนั้นมีโทษทั้งชาตินี้และชาติหน้าในชาติหน้าไปเกิดก็เป็นสถานที่อดอยากขาดแคลน สัตว์โลกที่เขาเกิดด้วยกันเขามีความสุขความเจริญด้วยอาหารการบริโภคที่อยู่ที่อาศัย แต่เรากลับกลายเป็นคนทุกข์ไร้เข็ญใจไปที่ไหน มีแต่ความอดอยากขาดแคลนในข้อนี้ก็มีนิทานซึ่งมีในชาดกมาสาธกให้ท่านทั้งหลายฟังพอเป็นคติเครื่องเตือนใจ มีพระองค์หนึ่ง ตั้งแต่ก่อนเป็นฆราวาสเป็น อะไรก็ตามมักเป็นสัตว์ตนีเป็นบุคคลที่ตนีติดเนื้อติดตัวติดนิสัยไปที่ใดไม่มีใครอยากคบค้าสมาคม นอกจากนั้นยังหาอุบาย <coughs> กินตับกินปอดเขาไปแล้วเผอิญมันบุญกุศล จะเผลอประการใดก็ไม่ทราบเหมือนคนติดคุกติดตารางพอนาย เผลอเท่านั้นโดดออกจากเรือนจำไปนี่ก็เป็นลักษณะนั้นล่ะโผเพออกมาเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ทุกข์ไร้เข็ญใจสุดท้ายก็ไปบวช เวลาไปบวชแล้ว <coughs> ไปบิณฑบาต กับชาวบ้านชาวเมืองเขาบ้านเมืองเขาเป็นบ้านคนบุญคนกุศลพระมีใจบุญใจกุศลพระไปบิณฑบาตเต็มบาตรมาด้วยกันแต่พระองค์นั้นไปบิณฑบาตที่ไหนบันดลบันดาลให้ เขาไม่เห็นเสียบ้างให้มีอะไรหมดไปเสียบ้างให้ไปอยู่ข้างหน้าก็บันดลบันดาลให้เขามองไม่เห็น มาอยู่ในท่ามกลางมาอยู่สู่ท้ายิ่งแล้วไม่มี อาหาร ที่จะได้รับเลยหมดเสียหมดเสีย ฉันจะหันไม่เคยอิ่มเลยตั้งแต่วันบวชมานี่มีในชาดก <coughs> ทีนี้จนกระทั่งเรื่องราวนี้ดังไปถึงพระสารีบุตรพระโมคคัลลา ท่าน อุตส่าห์มาเตรียมอาหารการบริโภคมาเพราะได้ยินมานานว่าพระองค์นี้บิณฑบาตไม่เคยอิ่มเลย จะเป็นเพราะเหตุไร สมภารเจ้าวัดผู้ใหญ่ผู้น้อยพระเณรมีจำนวนมากทำไมจะเป็นผู้มีจิตจิตใจตีบตันจิตใจเป็น <coughs> น้ำขุ่นเป็นตมเป็นโคลนไปหมดจึงไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูพระเพียงองค์เดียวได้ ท่านก็มาพระสารีบุตรโมคคัลลาก็มาเตรียมอาหารมาเต็มที่เลย มาก็มาถามท่านว่า ท่านตั้งแต่วันท่านบวชมาเท่าที่ได้ทราบข่าวมาว่าท่านฉันจังหันไม่เคยอิ่มเลยใช่ไหม พระองค์นั้นก็สารภาพตามความจริงเลยว่าไม่เคยอิ่มเลยเพราะเหตุไรนี่ท่านก็ถามไม่มีคนใส่บาตรให้หรือประชาชนเขาไม่ใส่บาตรให้หรือพระเณรตลอดหัวหน้าวัด จนกระทั่งถึงพระเณรทั่ววัดไม่มีใครเหลียวแลและเหลือถึงได้อดอยากขาดแคลนอย่างนี้ขนาดถึงฉันอาหารไม่อิ่มนับแต่วันบวชมา ท่านก็สารภาพว่า เรื่องการสงเคราะห์สงหาไม่ว่าประชาชนญาติโยมเขาใส่บาตรอยู่แล้วแต่พอมาถึงตัวเองมันก็ไม่มีอะไรจะเหลืออยู่แล้วแม้ใส่บาตรผู้อื่นใส่บาตรให้เต็มบาตรมาเวลาฉันยังไม่อิ่มบาตรอาหารในบาตรก็ค่อยหมดค่อยสิ้นไปสิ้นไปจะสิ้นไปด้วยเหตุผลกลไกอะไรมองไม่ทัน หากหมดไปไปสุดท้ายก็ฉันไม่อิ่มฉันไม่อิ่มอย่างนี้ทางวัดทางวาท่านก็สงเคราะห์สงหาตลอดมาก็เป็นอย่างนี้เรื่อยมา พระสารีบุตรท่านจึงอ้าวถ้าอย่างนั้น ผมจะจัดอาหารใส่บาตรให้เต็มบาตรเลยวันนี้นะ ท่านพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลาก็จัดอาหารใส่บาตรให้ เต็มบาตรพอ จัดให้เต็มบาตรแล้วก็บอกอ้าวที่นี่ให้ท่านฉันต่อหน้าต่อตาผมผมจะจับขอบปากบาตรท่านไว้ ถ้าปล่อยขอบปากบาตรเสียอาหารเหล่านี้ก็จะ รับจะหายไปเสียโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวนั่นนะเลยให้พระสารีบุตรจึงจับขอบปากบาตรเอาไว้ให้ท่านฉันให้เต็มอิ่มวันนี้ ท่านก็ตั้งหน้าตั้งตาฉันให้เต็มอิ่มเลยมีวันนั้นวันเดียวท่านฉันอาหารเต็มอิ่มเพราะอำนาจวาสนาบุญญาภิสัมภารของพระสารีบุตรท่านครอบงำเอาไว้จับขอบปากบาตรไม่ยอมปล่อยวาง จนกระทั่งปล่อยบาตรเวลาท่านอิ่มแล้วพอหลังจากนั้นพอตกกลางคืนมาก็พระองค์นั้นก็เลยตาย อาจจะเป็นเพราะท่านไม่เคย ฉันจังหันได้มากวันนั้นเมื่ออาหารเต็มบาตรอาจจะมีความโลภเกิดขึ้นฉันเอาฉันเอาพอตกกลางคืนมาอาหารไม่ไม่ย่อยและท้องอืดท้องเสียถ่ายท้องตายไปในเวลานั้นก็อาจเป็นได้แต่ท่านไม่พรรณนาไป พรรณนาแต่เพียงแต่เพียงว่า ท่านตายในวันนั้นเท่านั้นนี่ก็เป็นข้อสาธกให้เราทั้งหลายซึ่ง ผ่านก้าวเดินไปในวัฏฏะ ความหมุนเวียนความไม่แน่นอนโออนิจจังทุกขังอนัตตามีความได้ความรวยความ ชิบหายวายป่วงได้มาเสียไปอย่างนี้ทั่วหน้ากัน จึงขอให้นำสิ่งเหล่านี้มาพินิจพิจารณานี่เป็นโทษมาจากพระองค์นั้นเป็นพระตนีทีเหนียวแม้ที่สุดเป็นพ่อค้าใหญ่ เวลาเข้ามันตกเรี่ยลงไปเก็บไม่หมดพวกมดง่ามเขาขนไปกินในรูก็ไปขุดอยู่เอาเอาอาหารเอาข้าวในรูมดง่ามเรายังไปต่อว่าไปดุไป ด่าเขาอีกสูมาเอาของกูทำไม ข้าวกูตกเรี่ยราดลงมานี่ไม่ไม่ใช่ของสูไปขนเอาข้าวของเขาของมดง่ามอยู่ในรูเอามากินจนหมดให้เป็นของตัวนี่เรื่องของพระ เห็นแก่ตัวเห็นแก่ความตนีทีเหนียวมันจึงดัดสันดานตัวเองอย่างนั้น ความชั่วเป็นเครื่องดัดสันดานตัวเองผู้ทำชั่ว ความดีเป็นเครื่องหนุนตัวเองให้เป็นผู้ดีผู้ดีมีความสุขความเจริญ นี่ให้พากันจำเอาไว้ ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี้คงเส้นคงวาหนาแน่น ว่าบาปเป็นบาปว่าบุญเป็นบุญไม่มีใครลบล้างได้ เราจะว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีนี้ เป็นความผิดไปทั้งเพเพราะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตรัสรู้ขึ้นมาเห็นสิ่งเหล่านี้ก่อนอื่นเลย เห็นบาปเห็นบุญเห็นนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานก่อนอื่น แล้วมาสอนทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วให้สัตว์โลกทั้งหลายได้พินิจพิจารณาแก้ไขดัดแปลง ในสิ่งไม่ดีงามทั้งหลายเพราะจะเป็นภัยแก่ผู้ทำเสียเองให้ทำแต่สิ่งดีงามทั้งหลายตลอดมาอย่างนี้พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จึงเป็นสรณังคัจฉามิของพวกเราได้อย่างตายใจ